พอเห็นเจ้าตกใจว่า
นี่ภาพบรรยากาศในงาน
เอาวันนี้พิธีกรเพิ่นสิมอบรางวัลแล้วเด้
อึ้งกุยเฮงสาขาเต่างอย มื้อนี้เพิ่นสิบริการลูกค้า
อ่ะ หมู่เฮากะ
ใครมาร้องเพลงมื้อนี้มีรางวัลให้
ถ้ารอบัตรประกาศผลแล้วจังฟังล่ำเนาะ
มีรางวัลให้ในมื้อนี้ใครมาร้องเพลงอยู่บริเวณ
ค่ะ
อึ้งกุยเฮงสาขาเต่างอยมื้อนี้
ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะที่มาร่วมสนุกกันนะคะอ่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกท่านรอคอยนะคะว่าใครจะเป็นแชมป์ในการประกวดร้องเพลงในวันนี้กับกิจกรรมยามาฮ่าอึ้งกุยเฮงม่วนซื่นเฟสติวัลนะคะที่อึ้งกุยเฮงสาขาเต่างอยนะคะลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้เข้าประกวดนะคะในรอบชิงชนะเลิศทั้งสามท่านเรียนเชิญขึ้นบนเวทีนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศในงานเด้ เพิ่นสิประกาศประกาศแชมป์ได้บัดนี้ร้องเพลงมันเพิ่นสิประกาศว่าไผ ไผสิเป็นแชมป์เนาะมื้อนี้ สาขาเต่างอย ประกาศประกาศ การชิงชนะเลิศได้
ทั้งคุณสมพิษนะคะคุณกันตวิทย์และคุณธีรพงศ์นะคะสามท่านนี้นะคะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะคะ
สามคนสามคนได้เข้ารอบเข้ารอบเลย
และได้ประกวดนะคะในรอบชิงชนะเลิศนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะวินาทีนี้ทุกท่านค่ะก็จะได้ร่วมลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศในการประกวดร้องเพลงในในครั้งนี้นะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะมูลค่า สองพัน บาทรับเป็นเงินสดนะคะรางวัลที่สองมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทและรางวัลที่สามนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะซึ่งเราได้ทำการประกวดร้องเพลงนะคะตั้งแต่ในช่วงเช้าทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วทั้งสามท่านนี้สามารถผ่านเข้ารอบได้ถึงรอบที่สามนะคะ และกิจกรรม Yamaha อึ้งกุยเฮงม่วนซื่นเฟสติวัลของเราก็ยังอยู่เช่นเคยนะคะสำหรับท่านใดที่มาตลาดนะคะริมน้ำพุงเต่างอยในช่วงเย็นแล้วอยากจะออกรถใหม่อยากได้รถมอไซค์ใหม่กับ Yamaha วันนี้นะคะ
ภาพบรรยากาศแรก
ตอนนี้เราก็ยังขายอยู่นะ Yamaha Finn วันนี้มีเงินไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็ออกรถได้ Yamaha Finn วันนี้รับรถเพียงแค่ห้าร้อยบาทค่ะ Yamaha Grand Filano วันนี้นะคะรับรถเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทและ Yamaha Fazzio ค่ะรับรถเพียงแค่เก้าร้อย
พนักงาน สาขา
บาทเท่านั้นและวันนี้นะคะเราจะเต็มให้ในส่วนของของแถมและของที่ระลึกจาก
แจกรางวัลแจกรางวัล